Unbox Z Flip 5 วันนี้นะคะ พี่ไข่หวานจะมา unbox เจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นสีมิ้นท์นะทุกคนเผื่อหลายคนไม่รู้นะคะ ว่าร้าน Salmon Phone ไม่ได้มีแค่ iPhone iPad นะ Android หรืออุปกรณ์เสริมก็มีค่ะ อย่าง Samsung ก็มีหลายรุ่นให้เลือกเลย อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีคู่มือค่ะ ที่จิ้มซิมแล้วก็สายชาร์จจะไม่มีอะแดปเตอร์กับเคสให้นะ บอกเลยนะคะว่า Z Flip 5 เนี่ย หลายคนเทใจไปให้น้องเยอะมาก แล้วก็ผ่อนตัวนี้เยอะมาก มีให้เลือก 5 สีค่ะทุกคน มีสีมิ้นท์นะคะ สีม่วง สีครีม แล้วก็สีกาไฟ จุดเด่นที่หลายคนโดนตกก็คือจอด้านนอกเลยค่ะ เพราะมันสามารถใช้งานต่างๆ บนหน้าจอได้เลย ไม่ว่าจะเป็นดูหนังนะคะ ฟังเพลงดู Netflix นะคะ หรือตอบไลน์ตรงนั้นเล่นเกมตรงนั้นก็ได้เหมือนกัน น้ำหนักเบาพกพาง่ายเครื่องโคตรน่ารักใส่เคสทีตะมุกตะมิสุดๆ ส่วนเรื่องกล้องนะคะ คมชัดคมกริบและ skin tone สวยมาก และสามารถเลือกโทนได้ด้วยนะ ว่าจะเป็น warm tone ทุกคนหรือว่าจะเป็น natural tone ร้าน Salmon Phone มีให้ผ่อนครบทุกสีเลยค่ะ สนใจผ่อนจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลย